จะสามารถป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง มายุดแย่งก็จะสลาดไป
พี่น้องที่เคารพครับ ผมนั่งฟังพร้อมๆกับพี่น้องเมื่อสักครู่ครับ มีน้องๆนักร้องพร้อมกับหางเครื่อง ออกไม่ความบันเทิงแล้วเห็นหน้าตาพี่น้องครับ หน้าตาทุกคนสดใสแล้วก็มีความสุข เตรียมพร้อมที่จะฉลองวันสงกรานต์ร่วมกันใช่ไหมครับพี่น้องครับ แล้วก็ไม่นึกเลยครับ ว่าพี่น้องยังมีหน้าตาสดชื่น มีความสุขเวลาได้ยินเสียงเพลง ทั้งที่มองย้อนหลังไปแล้วครับพี่น้อง สิ้นเดือนเมษายนนี้ ก็เท่ากับว่าเราชุมนุมมาครบครึ่งปีแล้วครับพี่น้องครับ ครึ่งปีแล้วครับ ไวเหมือนโกหกครับ ระยะเวลาครึ่งปีที่ผ่านมานี่ พี่น้องประชาชนได้เรียนรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองขึ้นมากมาย และก็เมื่อเรารู้ว่าใกล้จะสิ้นปี ลุงกำนันก็เพิ่มความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนครับ เราได้ยินลุงกำนันพูดถึงว่าทุกอย่าง จะจบภายในเดือนเมษายนครับพี่น้อง คงเป็นความตั้งใจจริงๆของลุงกำนันและแกนนำทั้งหมดครับ เพราะว่าได้ประเมินสถานการณ์ทั้งที่ผ่านมาแล้ว เราได้สะสมประสบการณ์และได้สะสมชัยมาเป็นระยะระยะแม้ว่ายังเหลือเรื่องสุดท้ายครับ เหลือเรื่องเดียวครับวันนี้ เราเริ่มต้นตั้งแต่คัดค้านกฎหมาย เริ่มต้นมาตั้งแต่เรียกร้องกับรัฐบาลในการยุติกฎหมาย เราเรียกร้องผ่านมาผ่านมาและ พี่น้องประชาชนไม่เคยหลงกลรัฐบาล พี่น้องครับ ถ้าเราหลงกลรัฐบาลตั้งแต่วันแรก ตอนเขาบอกว่ากฎหมาย ในการที่จะแก้ไข ในเรื่องของการนิรโทษกรรม และวุฒิสมาชิกได้ทำให้ตกไปแล้วให้พี่น้องกลับบ้าน พี่น้องครับถ้าเรากลับไปตั้งแต่วันนั้น วันนี้ก็เตรียมตัวได้ครับว่าผ่านไป6 เดือน รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ก็จะหยิบยกกฎหมายนิรโทษกรรมขึ้นมาประกาศใช้แน่แต่ประชาชนไม่เชื่อและไม่ยอมกลับบ้านจนถึงเดี๋ยวนี้ครับ รัฐบาลก็ยุบสภา เพราะประชาชนเคลื่อนไหวครั้งใหญ่วันที่ 9 ธันวาคม ยกขบวนมาเป็นล้านครับคาดคิดไม่ถึงครับว่าในยุคนี้จะมีประชาชนคนไทยเป็นล้านล้านคนออกมาเดินขบวนไล่รัฐบาลพร้อมๆกัน ก่อนเราเคลื่อนขบวนชั่วโมงเดียวครับนางสาวยิ่งลักษณ์ยกธงขาวรอบแรกประกาศยุบสภาทันทีครับ ยุบเสร็จก็หลอกประชาชนต่อครับ บอกประชาชนว่ากลับบ้านเถอะ ไปเลือกตั้งวันที่2 กุมภา เพราะการเลือกตั้งถ้าเริ่มในวันที่2 กุมภาจริงๆการเลือกตั้งวันนี้พี่น้องครับจบไปแล้วครับถ้าพี่น้องประชาชนเชื่อรัฐบาล และผลของการจบของการเลือกตั้งก็คือพรรคเพื่อไทยชนะแน่เพราะพี่ชายมันรวยมากที่สุดโกงไปมากที่สุดครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้อง ยอมกลับไปเลือกตั้งตั้งแต่มันยุบสภา2 กุมภามันเลือกตั้งเสร็จมันชนะ มันก็จะประกาศกับพี่น้องตั้งแต่วันที่3 กุมภาประกาศกับคนทั้งประเทศประกาศกับคนทั้งโลกเลยครับว่าเห็นไหมล่ะ คนไทยเห็นด้วยกับรัฐบาล ถึงได้เลือกรัฐบาลกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นกฎหมายนิรโทษกรรมที่ล้างผิดให้พี่ชายคืนเงินโกงให้กับพี่ชายก็เป็นสิ่งที่ประชาชนเห็นด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะออกกฎหมายล้างผิดคนโกงต่อไปแล้วครับ โชคดีครับ พี่น้องประชาชนไม่หลงกล เราก็ได้ต่อสู้มาตลอดพี่น้องครับ จนมาถึงต้นเดือนที่ผ่านมา ข่าวคราวทางการเมืองที่พี่น้องติดตามก็เริ่มเห็นหายนะ ของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ วันนี้ตั้งใจว่าจะไม่พูดรุนแรงนะครับจะไม่ไปด่าว่าใครมากนักเพราะ อีก2 วันเราก็จะเริ่มเทศกาลสงกรานต์จะเป็นประเพณีฉลองปีใหม่ของคนไทยเราจะเข้าเทศกาลแห่งความสุขแล้ววันนี้ตั้งใจจะพูดเรื่องสบายสบายกับพี่น้องครับ พี่น้องครับพอย่างเข้าเดือนเมษายนข่าวดีก็เริ่มปรากฏกับประชาชน เราก็เริ่มรู้สึกพร้อมๆกับประชาชนทั้งประเทศ เริ่มรู้สึกพร้อมๆกับพี่น้องข้าราชการประชาชนในขอบข่ายทั่วประเทศทั้งพ่อค้านักธุรกิจและชาวนาชาวไร่เริ่มรู้สึกเหมือนกันครับว่า วาระสุดท้ายของนางสาวยิ่งลักษณ์เริ่มใกล้เข้ามาทุกขณะ เรารู้มาตลอดครับว่ารัฐบาลชุดนี้ เป็นรัฐบาลที่ไม่เคยเคารพกฎหมายและไร้ซึ่งคุณธรรมจริยธรรม เราเริ่มทราบข่าว ตั้งแต่ชาวนา ฆ่าตัวตาย ว่ารัฐบาลไปโกงเงินจำนำข้าวชาวนาเอาข้าวชาวนาไปแล้วผ่านไป6 เดือนยังไม่จ่ายเงินค่าจำนำข้าวให้ชาวนาจนชาวนาต้องฆ่าตัวตายไป12 คน เราทราบข่าวครับว่า สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ทำหนังสือไปถึงรัฐบาล ให้เตรียมระมัดระวังเกี่ยวกับเงินเรื่องจำนำข้าวเตือนรัฐบาลไปทั้งหมด5 ครั้ง เราทราบข่าวครับว่าปปช.ได้สอบสวนเรื่องโครงการรับจำนำข้าวมาปีกว่าแล้ว และสุดท้ายปปช.ก็แจ้งข้อกล่าวหากับนางสาวยิ่งลักษณ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีหัวหน้ารัฐบาลว่าสมคบกับรัฐมนตรีและพ่อค้าโกงโครงการรับจำนำข้าวปปช.ก็ให้โอกาส นางสาวยิ่งลักษณ์เอาพยานหลักฐานไปชี้แจงกับปปช.นางสาวยิ่งลักษณ์ก็ขอขยายเวลาชี้แจง ออกไปอีก15 วัน ครบ15 วันนางสาวยิ่งลักษณ์ก็จะขอต่ออีกเดือนคือกะถ่วงเวลาทุกอย่างไม่ยอมทำตามกติกา ถึงเวลาวันสุดท้ายไปให้การนางสาวยิ่งลักษณ์เดินทางไปให้การคนเดียว ให้การเสร็จก็บอกกับปปช.ว่ายังเหลืออีก11 คนขอมาให้การเพิ่มเติม ถ้ามันเอาให้การอีก11 คนมันก็จะถ่วงเวลาได้ไม่น้อยกว่าอีก5 เดือนครับพี่น้องปปช.ไม่หลงกล เพราะท่านสอบมานานแล้ว ท่านก็บอกว่าดูทั้ง11 คนแล้วหน้าตาโหเฮงทั้งหมดเชื่อว่าน่าจะฟังได้แค่3 คนอีก8 คนไม่รับฟัง ศาลปปช.เลยให้นายกนำพยานไปชี้แจง3 คน และก็เริ่มต้นชี้แจง เสร็จเมื่อไหร่ปปช.เขาก็จะประชุมกัน ถ้าเขาฟังได้ว่า นางสาวยิ่งลักษณ์กับคณะรัฐมนตรีร่วมมือกับพ่อค้าข้าราชการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวและพยานที่เอามาสืบเชื่อถือไม่ได้เขาก็จะชี้มูลความผิดนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรทันที ชี้มูลเมื่อไหร่ กฎหมายก็เขียนไว้เลยครับ ใครเป็นข้าราชการใครเป็นนักการเมืองใครเป็นนายกรัฐมนตรีใครเป็นสสถ้าปปช.ชี้มูลความผิดเรื่องทุจริตต่อหน้าที่เมื่อไหร่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีครับ สิ่งที่นางสาวยิ่งลักษณ์ทำขณะนี้ก็คือถ่วงเวลา ขยายเวลาออกการให้การพาพยานไปช้าบ้างเขาเรียกจะอ้างนายกิติรัตน์ไปเป็นพยานถึงเวลานายกิติรัตน์ต้องไปก็อ้างว่านายกิติรัตน์ซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วต้องไปประชุมต่างประเทศขอเลื่อนเวลาขยับเวลาถอยเวลาทีละนาทีทีละนาทีเพื่อยืดชีวิตความเป็นรัฐบาลไปนาทีต่อนาทีวันต่อวันโดยไม่คิดที่จะยอมจำนนต่อข้อเท็จจริงครับ แต่อย่างไรก็ตาม ทั้งหมดมันก็ใกล้จะจบแล้วครับปปช.ให้เวลาพยานให้การ3 ปาก ถ่วงอย่างไรก็วันที่18หลังสงกรานต์ไปแล้วก็จะเป็นวาระสุดท้ายที่นางสาวยิ่งลักษณ์จะต้องนำพยานไปให้การ ให้การเสร็จเมื่อไหร่ปปช.ชี้มูลเมื่อไหร่นางสาวยิ่งลักษณ์จบชีวิตการเป็นนายกทันทีครับ เรื่องที่สองครับ กรณีที่ไปกลั่นแกล้งคุณถวิลเปลี่ยนสี ย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสีจากเลขาสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ เพื่อที่จะเอาตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้พี่เขยของทักษิณชินวัตร แกล้งย้ายคุณถวิลไป โยกไปโยกมาสุดท้ายเอาพี่ชายของคุณหญิงพจมานเมียทักษิณชินวัตรขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสำเร็จศาลปกครองชี้ว่าเป็นการกลั่นแกล้งข้าราชการไม่ได้รับความเป็นธรรม ศาลปกครองตัดสินเดือนที่แล้วครับ วันนี้ต้องคืนตำแหน่งให้คุณถวิลเปลี่ยนสี ยังไม่จบครับศาลปกครองท่านวินิจฉัยไว้ด้วยว่าการโยกย้ายครั้งนี้เป็นการกลั่นแกล้งข้าราชการผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญครับ และ ขณะนี้ศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องทั้งหมดไว้แล้ว ให้เวลานางสาวยิ่งลักษณ์ไปยื่นคำให้การ ครบยื่นคำให้การเมื่อไหร่วันที่15ครบยื่นคำให้การเมื่อไหร่ ถ้าศาลบอกว่าข้อเท็จจริงชัดเจน ไม่ต้องสืบพยานศาลรัฐธรรมนูญก็นัดฟังคำพิพากษาได้ทันที พวกรัฐบาล สมุนลิ้วล้อรัฐบาล ทั้งนางสาวยิ่งลักษณ์ทั้งทักษิณชินวัตรและสมุนรับใช้ระบบทักษิณทั้งหมดวันนี้รู้ตัวครับว่าดาบที่กำลังจะลงประหารตามกฎหมายกับนางสาวยิ่งลักษณ์สองเรื่องก็คือ1ปปช.2คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญสองเรื่องนี้รอประหารนางสาวยิ่งลักษณ์ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ปรากฏว่าพี่น้องครับ เวลาคนมันจะดื้อด้าน มันก็ดื้อได้ตลอดครับ วันนี้ พวกระบบทักษิณทั้งนางสาวยิ่งลักษณ์ใครต่อใครออกมาโอดโอยสองเรื่องครับ เรื่องที่หนึ่ง โอดโอยกลัวศาลรัฐธรรมนูญไม่เป็นธรรมคือถ้าตัดสินให้มันแพ้เท่ากับศาลไม่เป็นธรรมมันคิดอย่างนี้มาตลอดทั้งโคตรตระกูลชินวัตรเลยครับ พี่น้องครับ นอกจากโอดโอยเรื่องกลัวไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้ว มันกลับออกมาเถียงข้างๆครูๆครับว่า ตอนนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว เพราะฉะนั้นศาลจะพิพากษาให้หลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกไม่ได้ เพราะมันหลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรีตั้งแต่ยุบสภาไปแล้ว คือพยายามอ้างตัวเองไม่ได้เป็นนายก พี่น้องครับแล้วตลกไหมครับว่า ตั้งแต่มันยุบสภาเดือนพฤศจิกามาทุกสิ้นเดือนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเบิกเงินเดือนนายกรัฐมนตรีมาทุกเดือนครับพี่น้อง แล้วยังเอารถตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปนั่งกันอยู่ทุกวันไปแจกหวยได้เป็นงวดงวดมา3 งวดแล้วครับพี่น้อง ยังไม่พอครับพี่น้องครับมันยังเรียกประชุมคณะรัฐมนตรี ในฐานะนายกรัฐมนตรี พอศาลจะตัดสินให้หลุดจากตำแหน่งนายกกลับมาอ้างว่าตัวเองไม่เป็นนายกดูถ้าไม่บ้าก็ประสาทเสียแล้วครับรัฐบาลนี้ คราวนี้พี่น้องครับเมื่อนายกอ้างว่าไม่ได้เป็นนายกแล้ว แล้วทำไมมันถึงเที่ยวตะลัดตะแตไปอย่างที่ลุงกำนันว่าได้ทุกวันล่ะครับ ก็เป็นเพราะว่า แม้มวลมหาประชาชนออกมาเป็นสิบสิบล้านทั่วประเทศมาไล่รัฐบาล แต่มันยังมีข้าราชการ ส่วนหนึ่ง ฟังคำสั่งมันและปฏิบัติตามที่มันสั่งทั้งที่มันบอกว่ามันไม่เป็นนายกก็ยังมีพวกหนึ่งแกล้งโง่ไปรับใช้นางสาวยิ่งลักษณ์จนถึงวันนี้ ฉะนั้น8 วันที่ผ่านมาครับ 7-8 วันที่ผ่านมา ลุงกำนันจึงได้ชวนพี่น้องชวนแกนนำพวกเราทั้งหมด เดินทางไปหาข้าราชการครับ เราเริ่มต้นเดินทางไปที่กระทรวงการคลัง ไปถึงกระทรวงการคลังครับปรากฏว่าปลัดกระทรวงสั่งให้ปิดประตูห้ามเราเข้าห้ามข้าราชการออกแต่พี่น้องเชื่อไหมครับว่าเราได้เห็นภาพรักข้ามรั้วระหว่างลุงกำนันกับข้าราชการกระทรวงการคลังกอดผ่านกำแพงรั้วกันอยู่ครับ เราเห็นข้าราชการกระทรวงการคลัง นำเงิน แทรกเข้ามาในประตูรั้วลอดเข้ามาช่องรั้วบริจาคให้กับลุงกำนันส่งดอกไม้ให้กับลุงกำนันลุงกำนันส่งข้าวกล่องให้กับข้าราชการทั้งคู่นั่งกินข้าวกล่องโดยมีรั้วกั้นกลางระหว่างข้าราชการกับมวลมหาประชาชน หลังจากนั้น เราไปที่ ธนาคารแห่งประเทศไทย ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยวันนี้ประตูรั้วไม่ปิดแล้วครับ พี่น้องข้าราชการเดินเข้าเดินออกออกมาเป่านกหวีดกับเราและพี่น้องข้าราชการรับข้าวกล่องจากมวลมหาประชาชนนั่งกินข้าวกล่องกันหน้าประตูรั้วกระทรวง สำนักงาน ธนาคารแห่งประเทศไทยโดยประชาชนไม่ได้ก้าวข้ามรั้วไปเลยประตูรั้วระบบราชการเริ่มเปิดวันที่2เมื่อเราเดินทางไปครับ วันที่3เราเดินทางไปกระทรวงศึกษาธิการ วันนั้นพอไปถึงกระทรวงศึกษาธิการประตูรั้วกระทรวงศึกษาธิการเปิดข้าราชการเดินมาต้อนรับเรารองปลัดกระทรวงศึกษาธิการเปิดห้องประชุมเชิญแกนนำและมวลมหาประชาชนกินข้าวและร่วมประชุมกันครับ จากประตูรั้วปิดจนกลายเป็นแกนนำและลุงกำนันเริ่มประชุมกับรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการและทุกคนก็ให้ความไว้วางใจกับมวลมหาประชาชนรับปากว่าจะร่วมกับมวลมหาประชาชน เสร็จจากนั้นครับ เราเดินทางไปที่กระทรวงยุติธรรม นอกจากประตูรั้วกระทรวงยุติธรรมไม่ปิดแล้ว ปลัดกระทรวงยุติธรรมเดินลงมาเชิญลุงกำนันเข้าประชุมร่วมกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกระทรวงยุติธรรม ปลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นใครครับ ปลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นผู้บังคับบัญชานายธาริศเพ็งดิตทรราชคนหนึ่งนะครับ ไอ้ธาริศตีลังกาหงายหลังเลยครับผู้บังคับบัญชาเปิดประตูรับลุงกำนันและนั่งประชุมร่วมกัน เสร็จจากกระทรวงยุติธรรม ลุงกำนันนำพี่น้องมวลมหาประชาชนไปสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมคราวนี้บุกค่ายทหารเลยครับริมวัดพระแก้วครับ ผลการเดินทางไปเมื่อวาน กระทรวงกลาโหมเป็นกระทรวงที่ไม่มีกำแพงกั้นครับมีรั้วเตี้ยๆครับ พี่น้องประชาชนจะกระโดดข้ามรั้วก็ข้ามพ้นแต่มวลมหาประชาชนเป็นคนดีมีวินัยลุงกำนันบอกนั่งรอพี่น้องก็นั่งรอเป็นระเบียบเรียบร้อยท่ามกลางแดดที่แผดเผาอย่างรุนแรง และแล้วประตูรั้วประตูกำแพงก็เปิดออก ปลัดกระทรวงกลาโหมเชิญลุงกำนันเข้าประชุมร่วมกับกระทรวงกลาโหมภาพออกไปทั่วประเทศไทยครับกระทรวงกลาโหมเปิดรับมวลมหาประชาชน พี่น้องเห็นไหมครับ เราเริ่มได้รับไมตรีจากข้าราชการ จนเราได้รับไมตรีจากผู้บริหารระดับสูงของข้าราชการไล่มาทีละกระทรวงทีละกระทรวงและเมื่อวาน ลุงกำนันประกาศที่จะเดินทางไปเยี่ยมมิตรที่ดีที่สุดกับมวลมหาประชาชนก็คือกระทรวงสาธารณสุขในเช้าวันนี้ พี่น้องข้าราชการในกระทรวงสาธารณสุขครับโทรตามผมอยู่เรื่อยครับ เมื่อไหร่ลุงกำนันกับมวลมหาประชาชนจะไปที่กระทรวงสาธารณสุขเสียที เมื่อคืนพอทราบข่าวว่าลุงกำนันประกาศจะไปกระทรวงสาธารณสุขเขาเตรียมความพร้อมครับ ปกติลุงกำนันเวลาจะไปไหนจะไม่ประกาศล่วงหน้าเช้าก็พาพี่น้องขึ้นไปเลย แต่การประกาศล่วงหน้าเพื่อให้เกียรติมิตรที่แสนดีคือกระทรวงสาธารณสุขบอกเลยครับว่าวันนี้10 โมงเราจะไปถึง ปรากฏว่า ด้วยความตื่นเต้นดีใจของข้าราชการผู้ใหญ่กระทรวงสาธารณสุขเขาประชุมกันเมื่อคืนครับ ประชุมกันเสร็จแล้วเขาก็กลัวเรื่องความปลอดภัยเขาจึงกำหนดมาตรการความปลอดภัยเพื่อรอรับลุงกำนันและมวลมหาประชาชน ตั้งแต่เมื่อคืนครับ กระทรวงสาธารณสุขมีอยู่5ประตู ที่ประชุมข้าการผู้ใหญ่มีมติปิดประตูกระทรวงทั้ง5ประตูตั้งแต่2 ทุ่มห้ามเข้าออกเด็ดขาด ห้ามใครเข้าเลยครับเมื่อคืน ตรวจตราคนเข้าทุกคนใครเข้าต้องแสดงบัตรข้าราชการขับรถมาต้องเปิดไฟในรถต้องจดชื่อทุกคนเพื่อหามาตรการความปลอดภัยรอรับมวลมิตรมหาประชาชน และเมื่อถึงเวลาเช้าครับ เวลาที่เราเดินทางไปถึง พี่น้องครับเราไปกันด้วยรถบัส40 คัน รถกระบะรถเก๋งรถยนต์อีกประมาณ100 คัน มีมอเตอร์ไซค์น้องๆขับตามไปอีกประมาณ600 คัน แต่เมื่อเราเข้าไปถึงกระทรวงสาธารณสุขครับ เราดูไม่ออกเลยครับว่าที่อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขกับมวลมหาประชาชนใครมากกว่ากันเพราะที่นั่นรอเราอยู่มากกว่าที่เราไปซะอีกครับ และก็ดูแทบจะไม่ออกเลยครับว่าใครเป็นข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขและใครเป็นพี่น้องประชาชน เพราะที่นั่นทั้งนกหวีดทั้งหมวกทั้งธงชาติทุกอย่างครับพกอุปกรณ์เหมือนกับมวลมหาประชาชนทุกคนเลยครับอยู่ที่นั่นรอเราอยู่ครับ กว่าลุงกำนันจะเข้าห้องประชุมได้ครับผ่าด่านแพทย์พยาบาล และก็อสม.ขอถ่ายรูปเกือบชั่วโมงครับ เข้าไปถึงห้องประชุมปรากฏว่าพี่น้องข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในกระทรวงสาธารณสุขร่วม100 คนนั่งรออยู่ในห้องประชุมเรียบร้อยปลัดกระทรวงออกมายกมือไหว้และเชิญลุงกำนันเรานั่งในที่ของประธานที่ประชุมครับเป็นประธานการประชุมหัวหน้าคณะแพทย์ทั้งหมดของกระทรวงสาธารณสุข ผลการประชุมเป็นที่น่าปลื้มครับ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้แจ้งให้กับลุงกำนันทราบครับว่า เขาได้เตรียมพร้อมแล้ว เขาได้เขียนพิมพ์เขียวสำหรับการปฏิรูปไปแล้ว ลุงกำนันชนะเมื่อไหร่ปฏิรูปเมื่อไหร่เขาก็จะส่งพิมพ์เขียวที่เขาศึกษาไปแล้วเรื่องที่หนึ่ง พิมพ์เขียวเรื่องการปฏิรูปประเทศไทย เรื่องที่สอง พิมพ์เขียวเรื่องการปฏิรูประบบสาธารณสุข และเรื่องที่สามพิมพ์เขียวเรื่องการปฏิรูปคุณธรรมประเทศไทยหมอทำเตรียมพวกเราไว้หมดแล้วครับพี่น้องครับ ก่อนจะกลับครับ มีหมอชั้นผู้ใหญ่แพทย์ชั้นผู้ใหญ่มากระซิบกับผม ในฐานะที่ก่อนหน้านี้เมื่อ4 ปีที่แล้วผมเคยเป็นรัฐมนตรีที่นั่น มากระซิบบอกกับผมครับว่าเขากำลังรวบรวมข้าราชการทุกชั้นผู้ใหญ่ทุกกระทรวงเพื่อหารือกัน ถึงวันไหนที่มวลมหาประชาชนเคลื่อนเวทีไปเพื่อเอานางสาวยิ่งลักษณ์ออกตามคำพิพากษาของศาล เขาตั้งใจกันครับว่าเขาจะตั้งเวทีปลัดกระทรวงทุกกระทรวงคู่ขนานกับมวลมหาประชาชนครับพี่น้อง นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร เตรียมตัวจบอย่างแท้จริง ใครที่เห็นรูปทักษิณชินวัตรเมื่อหน้าหนังสือพิมพ์ตอนเช้า คงเห็นสภาพของชายแก่คนหนึ่งที่หวงสมบัตินั่งให้เพื่อนฝังเข็มอยู่ที่ประเทศฮ่องกงคงเห็นภาพนี้นะครับแก่มากแล้วทักษิณวันนี้เตรียมตัวครับพี่น้องไปทั้งพี่ทั้งน้อง ได้เวลาแล้วครับฟังข่าวดีแล้วเราก็จะเคารพธงชาติร่วมกันครับ